คุณหมอพอ
อย่างนี้นะ
หู daddy ไหม มีอะไรอยู่ในหู daddy บ้าง
มีอะไร
ไม่มีอะไร
มีหนอน มีหนอนไหม
ไม่มีอะไรเลย
มีมี
มีอะไรมีเหรอมีเหรอเรื่อง
มีหนอนด้วยเหรอ
เอาออก
ไหนอ่ะ
ข้างนี้ล่ะข้างนี้มีหนอนไหม
อ่าเอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างน้องพอ
เอาออกไหมหนอนอะ
น้องพอเปลี่ยนข้าง
เห็นหนอนไหม
ไม่เห็น
ไม่
แล้วมี
ไม่มี
แล้วมีตัวอะไร มีแมงมุมไหม มีปลาหมึกเปล่า มีแมงสาบไหมลูก
อ่ะ
ไม่เสีย
น้องพอ น้องพอ น้องพอเป็นแบบ
ไม่เดี๋ยวปาก
น้องพอกัปตันอเมริกา
เดี๋ยวดีอ้าปากเอาเอาเดี๋ยวดีอ้าปากเอา
รีบ
มีอะไร
แปรงฟันเยอะๆนะ
แปรงฟันเยอะๆนะน้องพออาจจะต้องแปรงฟันอ่ะนะเนี่ย
จ๋าไม่จ๋าไม่จ๋า
ครับครับ
ไม่ก่อนนะไม่จ๋า
หรือน้องพอฉีด
โทษเด็กที่ฉีดก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่ฉีด
ฉีดก่อน
ดีสิก่อน
ไม่จ๋าเล่นให้หน่อย
อ่าแม่จ๋าไปเล่นกับน้องพอก่อน
ไม่จ๋ากอดทางนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ทางนี้
ข้างไหนคะ
ข้างซ้ายดีไหมฮะ
หมอไม่ได้ฉีดน่ะ หมออยู่เฉยๆของหมอนี่นะ
หมอ หมอสั่งเหรอ หมอสั่งเหรอ หมอสั่ง
หมอสั่ง น้องพอไม่ให้กำลังใจคุณพ่อเหรอ
พอไหมพอไหมพอ
ได้
แม่
ไหม
ได้ค่ะ
จ๋าแล้วปล่อย
โอเคปล่อย
โอเค ครับ
อุ้ยแม่แม่แม่ดู
ทุกคนทุกคน
daddy ดู daddy
ทุกคนให้กำลังใจพี่คนเดียวเลยนะเนี่ย
โอโอโอ
ให้กำลังใจด้วย
โอ ลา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 
ทำไมต้องร้องเพลงด้วย
ลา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 
ทำไมต้องร้องเพลงกันเสร็จแล้วค่ะ
ปลอบใจตัวเองอยู่ครับเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วน้องพอเห็นไหม
ปรากฏ daddy
ไม่เจ็บเล
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ย
น้องพออย่าเอาค้อนไปทุบ daddy
ที่เอาช้อนมาคุ้มเนี่ยจะเจ็บกว่า
ก็ทำไมไม่เห็นเหมือนปีที่แล้ว
ไป
พอไม่ดูแม่เลยเหรอ
ดูคุณแม่ดูคุณแม่ดูคุณโอ้ระวังพอ
พอครับ
น้องพอดูคุณแม่หน่อยครับ
น้องพอ น้องพอดูคุณแม่ก่อน ดูคุณแม่ก่อน
ดูท่าแม่นะ
ดูท่าคุณแม่ก่อน
พอครับ
น้องพอ น้องพอทำท่าพอไม่สนใจเลย
ไม่ผมผมว่าผมว่าเขา
ดูแล้วตัวแล้ว
หาเรื่อง
trying to distract himself
เรื่อง
ใช่ค่ะ
มาพอหมอดูหูให้
เดี๋ยวเขาจะแป๊บเดียวแหละ
โอเคไหม
นี่ไง
อยากฉีดแขนหรืออยากฉีดที่ขาลูก
อย่าเพิ่ง
ฮะ
อย่าเพิ่งตรงนี้อย่าเพิ่งชี้
อย่าเพิ่งฉีด
เหรอนับหนึ่งสองสามสี่กันเหรอ
เขาจะอยู่กับหมอทั้งวันเหรอ อยู่อยู่นี่ทั้งคืนไหม
รู้ตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็อย่างนี้
แปรงฟันเยอะๆนะ
แปรงฟันเยอะๆนะ น้องพอเสร็จต้องแปรงฟันอ่ะนะเนี่ย
จ๋าไม่จ๋าไม่จ๋า
ครับครับ
ไม่จ๋าแล้วเพื่อนจะกอดเราไม่จ๋าจริง
น้องพอถึงเวลาวัคซีนแล้วลูก
อ่ะน้องพอวัคซีนแล้ว
ไป
น้องพอจะยังไงดี
ซุปเปอร์ฮีโร
น้องพอจะดึงเสื้อลงหรือน้องพอจะถอดเสื้อออกเลย
่
น้องพอให้ daddy นั่งนั่งทับ
ไม่จ๋า
daddy นั่งทับ daddy
เล่นอันนี้ตรงนี้
อ่ะอ่ะ.